ครับสวัสดีครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้ก็ น่าจะทำงานได้นะครับ ฝนไม่ตกครับ วันเมื่อวานกับวันนี้ก็ไม่ตก ไม่ตกสองวัน น่าจะลุยงานได้เต็มที่ครับ เนี่ยนะ เมื่อวันที่ ฝนตกนะครับดูครับ มีตั้ง ห้าหกคันครับที่ขึ้นไม่ได้ เดินดันตูดขึ้นเลยครับ โอ้ นี่ก็ยังไม่มีใครมานะครับ ชบติดป่ะวะ ทำไมเงียบกริบ <laughs> ดูน้ำเช็คค่อยป่ะเรา เช็คซาไลป่ะ เช็คให้ น้ำขาด แย่โยกเอาใจเลย มันเครื่องพอดีเป๊ะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็ ไม่ค่อยว่างครับร้อน ต้องทำงาน รอเจ้าส้มลายเสร็จนะครับ ก็ขับแบบนี้ไปก่อน ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ แต่ร้อนนิดนึง มาดู ไอ้เฟือง สวิงครับ ไม่ แก้วครับไม่รั่วครับ ถ้าเดิมเป๊ะ เป็นไงล่ะ มันอยู่ที่ช่างครับ ช่างดี <laughs> เติมน้ำเสร็จ ก็จะมีไฮดรอลิกรั่วบ้างครับ ที่มันรั่วแต่ก่อนเนาะ ซึมๆอยู่ ไม่เป็นไรครับ มันไฮดรอลิก พอดีครับ เสียบอยก็ยังไม่ตื่น นนสาวก็ยังไม่ตื่น ตก ตื่นยัง หืมต้นตื่นยัง หืม หืมกระตุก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  ถูกเปล่าถูกเปล่า ฮะ เสื้อทีมงานอะถูกไหม
ถูกของผมใส่เบอร์ L
จริงเหรอ ของพี่ก็ L
เอ็กซ์ แอล
ของพี่ก็ เอ็กซ์ แอล
ของผมมันใส่ตัว L
วะ แขนเปื้อนไหม อันนี้แขนเปื้อนไหม
เพื่อนแขน
ทำไมไม่เปื้อน
มันใส่เบอร์ L เลย
วะ
อืม
พี่ก็ L
อืม เอ็กซ์ แอล
จริงเหรอ
มันมี เอ็กซ์ แอล อยู่นะตัวนึง ตัวใหญ่
ใช่ป่ะ
นี่
<laughs> ทอทงก็เดินทางมาแล้วครับ พร้อมจะลุยงานตาโอก็มาแล้ว
ได้งานไหมเลย ไหนได้ได้งานไหมมัน
<laughs> ไม่รู้
ฮะ
น่าจะทำเด็ก
ไม่ทำแล้วไหม
ผลิตเนาะ
ไปไปไหน
เดี๋ยวบ้านอยู่บ้านพี่อย่างหนักเลยทั้งลมทั้งอะไรอ่ะ
ก็
อันนี้ให้ทำงานเหรอตัวหรือว่าไม่ได้นั่น
ครับ อยู่ลินๆก็มาอยู่พี่เขาไม่มาก็มานะ
ทำได้อยู่
ทำอะไร เขาไปเข้าน้ำ
ไอเรา
เราอะไรมีคนเข้าก่อนเรา
บอก ชื่อบอยมั้ง
เราเงินเดือนนั่นยังไม่ได้เลยได้บัว
กูจะใช้หมดแล้ว
<laughs>
อะไรอะไรเอฟเต็มเมื่อกี้
อะไร เจอ แจ็คพอตเราตะทง ทีหลังเขาครับ
เองไปเปิดบัญชีไป ห้าร้อยเองโน่
ไปพี่พาไปเปิด
อ๋อส่วนเนี่ยดีแล้ว
ไม่พี่จะเปิดอีกบัญชีนึง
คือส่วนตัวใช่ไหม
ไม่คือแบบ ออมไว้เนี่ยเดือนต่อเดือน อย่าเฮ้ย
พี่จะไปไหน
แล้วไอ้หกเหลี่ยมนั่นมันไปกับรถสมพงษ์เนาะ
ทำอะไร
มีอะไรถอดอ่ะ
ต่ออะไร
ถอดไอ้ ฝาน้ำมัน
ไอ้กลองหกเหลี่ยมนั่นนะ
เออ
เราบอกอยู่กับนั่นนะ
เออ
แอว
บ้านไอ้ดอก
ดิ
นัดมีไหม
ผมเรื่อง
เออ
รถมันไม่เคยมีอะไรที่แบบจะถอดจะทำอะไรได้ คิมล็อกนุ่งนุ่งรุ่งชู เจลื่นเออนุ่งรถไอ ถอดซีนอ๋อไออันนี้ของพี่ติมมีดิ
ไม่มันติดไปกับสมพงษ์เนาะ
ฮะ
ติดไปกับสมพงษ์
อยู่ร้านนะ
อันนี้ก็จะย้ายไป เอาต้นปาล์มออกก่อน
นี่
แล้วค่อยกลับมาตัด
เออไปออกผมไปด้วย เร็ว
เดี๋ยวเติมอันนี้ก่อนว่า
เร็วนี่
กำ
เบอร์สิบเจ็ดไม่ใช่หรอสิบเจ็ดหรือสิบเก้าอ่ะ
ไหน
น็อตเนี่ย
พี่
ฮะ
เอานี่กุญแจถอดนี่น็อตนี่เลย
เออเนาะเติมเลย
อืม
อุ้ย
เติมเลยเอ้ยมาอยู่เดียว
นี่พี่จอดได้ฉากพอดีเลย
เติมเชียงนี่วะ
ได้อย่างงี้เลย
ได้ชาร์จ
เปิดดูอ่ะ
สิบอะไรวะ
เบอร์สิบเจ็ด
เปิดดูอ่ะ เปิด
ครับเลิกที่อย่างเดียว
เจ้าบันได อะไรดึงมาเชื่อมคือดึงเลย
เฮ้ย
ไอ้เบอร์
เบอร์สิบเก้า
โอ้เจ้าน็อตนี่ตัวเงียบ ยอเบอร์อะไรเอา
เจ็ดไหน
ผมว่าสิบเจ็ดนี่แหละ
สิบเจ็ด
มาบเขาให้
ฝั่งนี้วะหรือฝั่งนู้น ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
อะไร
เฮ้ย
ฝั่งไอ้ฝั่งที่มันแตกนะ
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งนู้น มันมันมีรอยเชื่อมไหม
<laughs> เอ็งตอดทำไมฝั่งนี้
นี่ จะทอดหรือจะไม่ทอดเนี่ย
ตรงนี้เลย ที่มันแตก
ฮะ
นี่ที่มันแตกฝั่งนี้เลย
ทอดไหม
ถอดฝั่งนี้
เราไปเรียนเลยแต่ที่ไหนเราหกเหลี่ยมเรียนหกเหลี่ยมเนาะ ใช่หกเหลี่ยม
อันนี้ตรงนี้ บะเมหอกเลี่ยม
อันนี้ไม่เราหกเหลี่ยมนะ
อืม
ใช่ไหมโยม เนี่ย รู้จักเสะจากอะไรมั่งรถน่ะเฮ้ย สิบสอง สิบเจ็ด อุบัติกุญแจกี่มุยโอ้ย ในตะโอล่ะไม่มาป่ะ
มาแล้ว
อยู่ไหน
ไป บ้านพี่ติน พี่ไปเอาข้าวด้วย อยู่บ้านพี่ติน ครับ อัดอัดอัด อัดเมียน ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ไม่มีก็นู่นแล้ว บอกพี่ติน
ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบาย